มันถ่ายยาวไปไหมคะ
อืม เอ๋ ว่ายน้ำเหรอลูก ว่ายน้ำเหรอลูกได้น้ำกระเด็นเข้าตา เอาให้คุ้มลูกเอาให้คุ้ม
แอจ๊ะเอ๋ จ๊ะจ๋า จ๊ะเอ๋ เอ๋ เอ๋ เอ๋ชายโยก่อนอันนี้จะยกมือขึ้นเอ๋ เดี๋ยวเนาะเดี๋ยวเนาะเดี๋ยวเนาะ ลงน้ำไม่ได้เลย
ชอบเล่นชอบเล่นกับเด็ก
ลงน้ำไม่ได้เลยนอนเลยเอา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 พี่ไปไหนพี่ไปไหนนู่นนู่นพี่ไปนู่นแล้วพี่ไปนู่นแล้ว พี่ไปนู่นแล้ว เอา พี่ไปนู่นแล้ว โอ้โหตั้งใจโอ้โห เดี๋ยวนอนแล้ว
สนุกไหมลูก สนุกไหมลูก เข้าตานะ
ชัยโยก่อนชัยโยก่อนชัยโย อาจารย์โย อาจารย์โย พี่ดี
แอะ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 
เอาให้เต็มที่เก็บประสบการณ์ลูก เนี่ย <laughs> เราอยู่บ้านเราไม่ได้มีประสบการณ์อย่างนี้ไป เดี๋ยวอัดยาเอา <laughs> แทนแทน สนุกไหม ดู
เต็มเต็ม เต็มเต็ม
เละ เอาไปแล้วไปแล้ว เอานอนไป โอ้ตีกันเชียง โอ้
โอ้
อันนี้ยิ้มแล้วแทนแทนว่ายน้ำว่ายน้ำเอาว่ายน้ำว่ายน้ำยังไง ดูดิ เอ๋
เอ๋ ทีนีน
หมดแล้วลูกสายเต็มเลย
ทีนีน
จึง เอาว่าบังแดดให้ว่าบังแดดให้ เฮ้ โอเคไหมโอเคไหม
อืม
เออ เออ เอ๊ะเอ๋
ต้องพกยากันมาเป็นแถวแหละค่ะ
เต็ม steam เอาให้เต็มที่ลูก เนาะ เออทะเลครั้งแรกของชินินเออ ทะเลครั้งแรกของชินินนี่แน่ เอาเลยเต็มที่ลูก เฮ้ยชอบใจ
จ๊ะเอ๋